ดราม่าหนัก เสียงพากย์ซูเปอร์แมนเวอร์ชั่นไทย เอม สรรเพชญ์โดนวิจารณ์ยับ คนดูถามได้บทเพราะเก่งหรือเพราะลูกดู๋ สัญญา หลังจากมีการปล่อยตัวอย่างภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์แห่งปี Superman 2025 เวอร์ชั่นพากย์ไทยที่หลายคนตั้งตารอชม กลับกลายเป็นว่าความสนใจของผู้ชมในประเทศไทยไม่ได้มุ่งอยู่ที่ตัวภาพยนตร์เท่านั้น แต่กลับโฟกัสไปที่เสียงพากย์ของซูเปอร์แมน ที่รับบทโดยเอม สรรเพชญ์ คุณากร บุตรชายของพิธีกรชื่อดังดู๋ สัญญาคุณากร ซึ่งในทันทีที่ตัวอย่างถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นอย่างรุนแรงในโลกออนไลน์ โดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่เสียงของเอมในบทซูเปอร์แมนถูกตีความว่าไม่เข้ากับคาแรคเตอร์ และถูกมองว่าไม่สามารถถ่ายทอดพลังความหนักแน่น และความน่าเชื่อถือในฐานะฮีโร่ระดับโลกได้ หลายคนมองว่าเสียงพากย์ของเขามีลักษณะนุ่มเกินไป จนทำให้ขาดความหนักแน่นและความดุดันของซูเปอร์แมน บางคอมเมนต์ถึงกับบอกว่าเหมือนเสียงน้องม.ปลายพากย์ หรือเหมือนดูการ์ตูนสกูบี้ดู มากกว่าจะดูภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ระดับฮอลลีวูด ซึ่งทำให้มีคำถามเกิดขึ้นทันทีว่าทำไมถึงเลือกเขามารับบทนี้ ความไม่พอใจขยายตัวมากขึ้นเมื่อมีการขุดประวัติของเอม และพบว่าเขาคือลูกชายของบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิง ทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า เขาได้งานนี้เพราะความสามารถจริงๆ หรือเพราะเส้นสาย คำถามนี้เองที่กลายเป็นจุดชนวนสำคัญที่ทำให้ประเด็นดราม่าลุกลามบานปลาย มีผู้ใช้โซเชียลมีเดียจำนวนมากโพสต์ข้อความในทำนองว่า ถ้าไม่ใช่ลูกของคนดังจะมีโอกาสนี้ไหม บางคอมเมนต์กล่าวอย่างเผ็ดร้อนว่า นี่ไม่ใช่การเปิดโอกาส แต่คือการใช้ชื่อเสียงของพ่อแม่เพื่อเข้ามาแทนที่คนที่มีฝีมือจริงๆ แม้จะถูกวิจารณ์อย่างหนักแต่ Warner Bros Thailand ซึ่งเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์การจัดจำหน่ายภาพยนตร์ในประเทศไทย ก็ออกมาแถลงการชี้แจงอย่างชัดเจนว่า การคัดเลือกนักพากย์ในบทซูเปอร์แมนผ่านกระบวนการคัดเลือกที่เป็นมาตรฐานของบริษัทระดับโลก โดยมีการทดสอบเสียง คัดเลือกผ่านการออดิชั่น และได้รับการอนุมัติจากทีมงาน Warner Brothers ที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งหมายความว่าเอมไม่ได้ถูกเลือกเพราะเส้นสาย แต่เป็นผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจากผู้มีอำนาจตัดสินใจโดยตรงจากต้นทางของแฟรนไชส์แถลงการยังระบุอีกว่า ไม่มีการแต่งเสียงหรือปรับเสียงใด ๆ ให้เอมทั้งสิ้น เสียงที่ผู้ชมได้ยินในตัวอย่างนั้นคือเสียงจริงที่ผ่านการบันทึกและตัดต่ออย่างมืออาชีพ ทั้งนี้บริษัทขอยืนยันว่าสิ่งที่เอมทำผ่านกระบวนการที่มีมาตรฐานสูง เท่ากับทุกประเทศที่เข้าร่วมในโครงการนี้ ทางด้านเอมเองก็ออกมาเปิดใจผ่านสื่อออนไลน์ โดยยอมรับว่าเขารับรู้ถึงกระแสวิจารณ์ที่เกิดขึ้น และไม่ได้นิ่งเฉยกับความเห็นของผู้ชม เขายืนยันว่าได้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ และเวลาหลายเดือนในการฝึกซ้อมเสียง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับบทบาทสำคัญนี้ เขากล่าวว่าผมไม่ได้มองว่านี่เป็นแค่โอกาส แต่มันคือความรับผิดชอบที่ต้องแบกไว้ให้สมกับความไว้วางใจที่ทีมงานมีให้ อย่างไรก็ตามกระแสสังคมก็ยังคงมีเสียงแตกออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งมองว่าการเลือกเอมมาเป็นผู้พากย์ซูเปอร์แมนนั้นไม่เหมาะสม ด้วยเหตุผลที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพเสียงและประสบการณ์ที่ยังไม่มากพอ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งกลับให้กำลังใจเอมและขอให้สังคมใจเย็น พร้อมทั้งเรียกร้องให้รอชมภาพยนตร์ฉบับเต็มก่อนที่จะตัดสินว่าเขาเหมาะสมหรือไม่ นักข่าวชื่อดังอย่างต๊ะ นารากร ติยายุน ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ออกมาเคลื่อนไหวต่อเรื่องนี้ โดยโพสต์ข้อความขอให้ประชาชนปราณีเอม อย่าเพิ่งตัดสินน้องเพียงจากตัวอย่างหนังแค่ไม่กี่วินาที พร้อมชี้ว่าการพากย์เสียงไม่ใช่สิ่งที่ง่าย ทุกคนล้วนมีจุดเริ่มต้น และควรให้โอกาสกับคนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้และพัฒนา ในขณะเดียวกันผู้เชี่ยวชาญด้านเสียงพากย์บางรายก็มองว่า ปัญหานี้เกิดขึ้นเพราะผู้ชมยังยึดติดกับเสียงในอุดมคติของซูเปอร์แมน ที่เคยได้ยินมาก่อนหน้านี้ในเวอร์ชันต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเสียงที่หนักแน่น มีออร่าเป็นผู้ใหญ่และดูมีพลัง ซึ่งหากเสียงใหม่เบาลงหรือไม่สอดคล้องกับภาพในหัว ก็จะถูกต่อต้านทันที โดยไม่เปิดโอกาสให้เสียงใหม่นั้นได้พิสูจน์ตน นอกจากนี้ ยังมีบางกระแสที่พูดถึงปัญหาเชิงโครงสร้างในวงการพากย์เสียงในประเทศไทย ว่าขาดการพัฒนา ขาดพื้นที่สำหรับนักพากย์หน้าใหม่ และมีเพียงคนกลุ่มเดิมที่หมุนเวียนกันพากย์บทสำคัญตลอดมา ทำให้เมื่อมีหน้าใหม่อย่างเอ็มเข้ามาในบทบาทใหญ่อย่างนี้ ก็กลายเป็นเป้าสายตาและการเปรียบเทียบในทันที อย่างไรก็ดีดราม่าครั้งนี้ได้กลายเป็นกระจกสะท้อนว่า สังคมไทยยังให้ความสำคัญกับคุณภาพและความเหมาะสม ในการให้โอกาสบุคคลมากขึ้นกว่าที่ผ่านมา และแม้ว่าเสียงพากย์จะเป็นเพียงองค์ประกอบเล็กๆในภาพยนตร์ แต่ก็สามารถส่งผลกระทบต่อความรู้สึก และประสบการณ์ของผู้ชมได้อย่างมหาศาล ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่จะเป็นตัวตัดสินว่าเอมเหมาะสมกับบทบาทนี้หรือไม่ อาจไม่ใช่เสียงวิจารณ์ในโลกออนไลน์ แต่อาจเป็นผลงานจริงในภาพยนตร์ฉบับเต็มที่กำลังจะเข้าฉายในอนาคตอันใกล้ ซึ่งจะเป็นเวทีสำคัญให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองท่ามกลางกระแสดราม่า และหากทำได้ดีจริง ก็อาจเป็นเสียงวิจารณ์ในวันนี้ให้กลายเป็นเสียงชื่นชมในวันหน้า